กรุงศรีเพลินเพลิน เรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องเงินย่อยง่าย เข้าใจได้ แบบเพลินเพลิน
ผมเชื่อนะครับว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ที่มีเงินได้ไม่ว่าท่านจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ดีเป็นคนที่เป็นลูกจ้างบริษัทก็ดีประกอบธุรกิจส่วนตัวก็ดีเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกว่ารู้ว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำแต่ฟังแล้วมันยากยากทุกครั้งที่เราฟังเลยนั่นคือคือเรื่องของภาษีนั่นเองนะครับวันนี้ใครก็ตามที่มีความกลัวแบบนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าวิทยากรของเราในวันนี้จะมาคุยเรื่องที่ค่อนข้างยากๆนั้นให้กลายเป็นเรื่องง่ายและทุกท่านสามารถเข้าใจและเดินหน้าในการที่จะเข้าสู่ระบบภาษีได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยวิทยากรของเราในวันนี้ครับถือได้ว่าเป็นคนที่ทำให้เรื่องภาษีซึ่งเป็นเรื่องซับซ้อนนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายๆภายในเวลาสั้นๆกันด้วยนะครับวันนี้จะมาคุยกับท่านในหัวข้อนี้นะครับมือใหม่จัดการภาษีต้องรู้อะไรบ้างวิทยากรของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจัดการภาษีแล้วก็เป็น founder หรือว่าผู้ก่อตั้งของแอปพลิเคชัน iTax ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาศรีสวัสดิ์อาจารย์มิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เลยนะฮะ อ่ะอาจารย์มิกเอาเบื้องต้นก่อนคนแต่ละคนมีความรู้สึกว่าค่อนข้างกลัวทีเดียวนะครับเรื่องของภาษี
อืม
แต่เขาบางคนก็มองแบบนี้ถ้าเรามีความรู้เรื่องภาษีแล้วเราก็
ครับ
มีความหมายว่าเราสามารถที่จะประหยัดเงินของเราในกระเป๋าได้ด้วย อยากให้อาจารย์มิกพูดถึงตรงนี้สักนิดมันจริงไหมแล้วมันทำได้ยังไงครับ
ครับ คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้จริง เพราะว่าเวลาเราพูดถึงภาษีเรามักจะจะนึกถึงรายจ่ายเนาะ
อืม
จ่ายจ่ายจ่ายออกไป
อืมอืม
แต่จริงๆเนี่ยนะครับ เรื่องภาษีเนี่ย ถ้าวางแผนดีๆเนี่ย เราได้เงินในกระเป๋าเพิ่มด้วยนะฮะ
อืม
เราได้เงินคืนเพิ่ม เผลอๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เงินเรื่องเงินคืนเดียว มันมีสิทธิประโยชน์บางอย่างครับ ที่ทำให้เราเนี่ยประหยัดเงิน
อืม
ในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้
ถ้าเป็น ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย มันเป็นความลับที่คนจำนวนมากไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดเผยกัน
ผมว่าภาษีเป็นเรื่องผู้ใหญ่ผมจำได้นะเคยเจอรุ่นน้องเด็กๆเรื่องภาษีเหรอพี่ไม่เห็นเกี่ยวกับเราเลยฉันต้องถามครับเรื่องภาษีเนี่ยคนเราควรที่จะเริ่มต้นเรียนรู้การวางแผนภาษี
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย
อืม
สักอายุเท่าไหร่ดีครับหรือว่าช่วงไหนของชีวิตดี
จริงๆผมอยากจะบอกงี้ครับว่าอายุไม่เกี่ยว
อายุไม่เกี่ยวนะ
เพราะว่าภาษีไม่ได้มองเรื่องอายุ
อืม
ภาษีเงินได้เรามองเรื่องเมื่อคุณมีรายได้
เมื่อคุณมีรายได้อ่ะโอเค
ได้ดังนั้นแสดงว่าถ้าคุณเริ่มมีรายได้ครับ ไม่ว่ารายได้จะมากจะน้อยไม่รู้นะ แต่คุณควรจะเริ่มศึกษาเรื่องภาษีได้แล้ว
อือฮึ
เพราะว่าถ้าหากว่าคุณมีรายได้เมื่อไหร่ปุ๊บ ภาระหน้าที่ตามกฎหมายมันจะเริ่มตามมา
อืม
อ่าเพราะมันไม่ใช่แค่ว่าคุณมี คุณได้เงินได้มา แล้วคุณบอกว่าคุณอยู่เฉยๆ ไม่เป็นไรนี่ ยังเด็กอยู่
อืม
ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เด็กมสามอายุสิบสี่เนี่ย ขายของมีรายได้เนี่ย เขาก็เสียภาษีแล้วเหมือนกันนะ
อืมอืม
เด็กอายุหนึ่งวันนะที่ผมพูดจริงๆนะ เด็กอายุหนึ่งวันมีรายได้จากการถ่ายแบบ เขาก็เสียภาษีแล้วเหมือนกันนะ
ศิลปินเด็กดาราเด็กนายแบบเด็ก
ใช่ใช่ใช่ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด ทันทีที่คุณมีรายได้เรื่องนั้นคุณต้องศึกษาละ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าหากว่าเราเด็กเกินที่จะศึกษา
อืม
คนใกล้ตัวคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ต้องศึกษาแทนเด็กด้วยเหมือนกัน
โอ้โหผมชอบมากมีเงินได้เมื่อไหร่ เราก็ต้องมีความรู้ด้านการบริหารจัดการภาษีเมื่อนั้นกันด้วยอ่ะทีนี้ได้ยินคำว่าจ่ายภาษีได้ยินจนชินเลย แต่มีคำหนึ่งครับ การยื่นแบบภาษี
อา
หลายคนฟังแล้วตกใจนะ ต้องกรอกเยอะ
อืม
เอกสารต้องเยอะ
อืม
อยากให้อาจารย์มิกอธิบายให้ฟังง่ายๆครับว่า ยื่นภาษี แปลว่าอะไรต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับผมการยื่นภาษีนะครับโดยปกติทั่วๆไปนะคนทั่วไปเลยปกติเรายื่นกันปีละครั้งพอ
อือฮึ
ปีหนึ่งครั้งเดียวเองนะครับสบายๆมากๆนะครับการยื่นภาษีเนี่ยครับก็คือถ้าศัพท์ที่ถูกต้องคือเขาเรียกว่ายื่นแบบแสดงรายการเงินได้
ครับ ยื่นแบบแสดงรายการว่าเรามีเงินได้กี่รายการ
อ่าอะไรประมาณนั้นซึ่งสมมติว่าถ้าเกิดเราเป็นพนักงานประจำอันนี้จะง่ายมากก็คือเงินเดือนทั้งปีเวลาเราคำนวณภาษีแล้วเรายื่นแบบเนี่ยเรายื่นปีละครั้งดังนั้นคือรายได้ตลอดทั้งปี
อืมอืม ครับ มารวมกัน
เช่นสมมติอ่าใช่สมมติปีหกสี่ก็เอารายได้ปีหกสี่ตั้งแต่หนึ่งมกรา
อืมอืม
ถึงสามสิบธันวาเอาไปแปะไว้นั้น
อืมอืม
ว่าเราได้มาเท่าไหร่
อืม
โดนหักภาษีในที่จ่ายกี่บาท
อืมอืม
อ่าใครเป็นคนจ่ายให้เราก็กรอกเลขสิบสามหลักของนายจ้างเราไป
อืมอืม
แล้วก็ถ้าเกิดมีค่าลดหย่อนอื่นๆมีสิทธิ์อะไรอื่นๆก็ใส่เติมเพิ่มไปว่ากี่บาทกี่บาทว่าไปนะครับจบซึ่งเดี๋ยวนี้เวลามันทำเนี่ยบางคนชอบคิดว่าต้องเป็นกระดาษแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีระบบเขาเรียกว่า
อืม อืม
e-filing คือการยื่นออนไลน์มีเป็นสิบปีละเราสามารถยื่นออนไลน์ได้โดยที่เราไม่ต้องไปไหนเลยฮะ
อืม อืม อืม
เอาเอาเอกสารมากรอกรอปุ๊บแล้วก็จิ้มไปเดี๋ยวนี้ทำเสร็จเร็วมากห้านาทีเสร็จอันนี้คือเป็นเรื่องที่ทำได้แล้ว
อืม อืม
ครับครับ
เอ๊ะบางทีเรายื่นเราเรายื่นแบบไป เราไม่เห็นต้องจ่าย ยื่นไปทำไมอ่ะ
อา
ถามแบบนี้ถูกไหมฮะบางทีก็ยื่นไปอาจจะแบบว่าฐานรายได้จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แล้วทำไมเราจะต้องมาเปลืองเวลาในการที่จะไปยื่นแบบอีกฮะ
อ่า อ่าโอเคถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก่อนเลยเพราะว่าเรื่องนี้กฎหมายกำหนด
ครับ อ่า
อ่ากฎหมายกำหนดก่อนว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีรายได้คุณต้องยื่นภาษี
อืม
อ่าถ้าถึงเกณฑ์มันก็ต้องยื่นภาษีดังนั้นถ้าคุณถึงเกณฑ์แล้วไม่ยื่นภาษีมันจะมีบทลงโทษตามมาก่อน
ครับ
เราทำเพื่อไม่ถูกลงโทษนะนี่อย่างที่หนึ่ง
อืมอืม
สองคือการยื่นภาษีจริงๆแล้วเนี่ยครับในระยะยาวผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์วันนี้เราอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าในมุมของเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการมีเขาเรียกว่าการมีข้อมูลของเราก่อนไปบันทึกไว้ในระบบว่าเราเคยยื่นภาษีถูกต้องเป็นประจำสม่ำเสมอ
อืมอืม อืมอืม
วันหนึ่งมันอาจจะมีประโยชน์ในการทำอะไรบางอย่างในอนาคตก็ได้เพราะ
โอ้โหอาจารย์มิกพูดดีอืม
เพราะตอนนี้มันเริ่มแล้วช่วงนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าใครจะไปไปขอสินเชื่อเนาะส่วนบุคคลก็ตามอ่ะหลังๆเนี่ยเขาจะถูกเรียกฮะคุณยื่นภาษีประจำปีหรือยัง
อืมอืมอืม โอ้
ขอมาดูหน่อยจะได้รู้ว่าคุณมีรายได้ต่อปีอ่ะเท่าไหร่
ครับ
แล้วเอาข้อมูลชุดนั้นอ่ะประกอบการพิจารณาให้สินเชื่อนี่บุคคลธรรมดานะ
โอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ่าใช่
เพราะเป็นการยืนยันเลยว่าเรามีเงินได้รายการเงินได้เราเป็นเท่าไหร่
ใช่
อยู่ในรูปเอกสารที่เราให้กับทางราชการเขาไว้
ใช่ซึ่งเนี่ยธนาคารจะใช้ในการประกอบการให้สินเชื่อแล้วดังนั้นเนี่ยในมุมนี้มันก็มีประโยชน์กับเราในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ครับกับอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือบางทีเนี่ยยื่นไปทำไมเพราะเราไม่มีภาษีต้องจ่ายแต่อย่าลืมนะครับมันไม่ได้มีแค่จ่ายภาษีอย่างเดียว
อืม
มันมีเงินคืนภาษีกลับมาหาเราด้วยก็ได้
เออเราลืมนะบางคนเนาะ
เออบางคนเราแค่รู้สึกว่าไม่อยากวุ่นวายก็เลยไม่จัดการปัญหาคือจริงๆแล้วถ้าเรายื่นเราได้เงินคืน
อืม อือฮึ
แล้วเราไม่ไปยื่น
ครับ
นี่คือค่าเสียโอกาสของเรานะเพราะนั่นเงินเราทุกบาทเลย
อืม ในในเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของการยื่นแบบกับการจ่าย ก็จะมีบางพวกที่ยื่นแบบแล้วไม่ต้องจ่าย
อา
กับพวกที่ยื่นแบบแล้วเริ่มต้นต้องจ่ายละนะฮะ
ครับ
ตัวเลข magic number ครับ ตัวเลขไหนครับที่บอกว่าเรายื่นและเราจะต้องมีการเริ่มต้นจ่ายภาษีกันแล้วครับดรมิก
อ่าโอเคเอาเส้นแบ่งแล้วกันเนาะเอ่อจริงๆถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ยอันนี้จะจะจำง่ายมาก
อืม
พนักงานประจำนะครับถ้าเงินเดือนเนี่ยเอ่อทั้งปีอ่ะไม่เกินไม่เกินสามแสนหนึ่ง
อันนี้เงินปีนะทั้งปีอันนี้รวมโบนัสด้วยไหมสมมติมีโบนัส
ทั้งปีไม่เกินสามแสน อ่ารวมรวมทั้งหมดละ
รวมทั้งหมดทั้งก้อน
รวมทั้งหมดละทั้งปีถ้าได้ไม่เกินสามแสนหนึ่งอันนี้ไม่มีภาษีต้องจ่ายแน่ๆถ้าเกิดว่าเฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณคนคนเงินเดือนไม่เกินสองหมื่นเจ็ดพันอ่ะ
อืมอืม
อ่าถ้าเงินเดือนไม่เกินสองหมื่นเจ็ดพันเนี่ยไม่มีภาษีต้องจ่ายแน่นอนถ้าหากโดนหักก็ขอคืนได้ทุกบาท
อืม อืม
แต่ถ้าหากว่าเริ่มมากจากนี้ปุ๊บก็จะเริ่มเสียภาษีมากขึ้นมากขึ้นก็ค่อยๆว่ากันไป
อืมนะฮะอ๋อก็เป็นก็เป็นขั้นบันไดไปมีตัวเลขให้เราฟังด้วยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
อ่ะถ้าเกิดเป็นมนุษย์เงินเดือนนี้จะค่อนข้างง่ายมาเป็นชั้นคือมาเป็นก้อน
ครับ อ่า
กรอกปั๊บจบเลยเงินเดือนสิบสองเดือนบวกกับโบนัสบวกกับค่าล่วงเวลาอะไรก็ตามแต่แล้วจบ
ใช่ใช่
เป็นฟรีแลนซ์ครับ รายได้เป็นแบบเบี้ยหัวแตกครับ
อ่า
ข้อแนะนำสำหรับคนที่มีรายรับแบบเบี้ยหัวแตกเก็บเอกสารก็ไม่ง่ายด้วยข้อแนะนำเป็นไงครับ
<chuckles> ข้อแนะนำนะครับสำคัญเลยฮะต้องทำบันทึกของตัวเองละเขาเรียกว่าทำเป็น
อืม
money diary อ่าต้องทำบันทึกการเงินของตัวเองว่าวันนี้ฉันไปรับงานที่ไหนมา
อืม ครับ
ได้เงินมากี่บาทและที่สำคัญนี้ห้ามลืมนะเอกสารเขาส่งมาหรือยัง
อืม อุ้ย
เพราะว่าเวลาที่เราไปรับงานฟรีแลนซ์เนี่ยครับมันจะต้องมีเอกสารฉบับหนึ่งเขาเรียกว่าใบห้าสิบทวิ
ครับ
อ่าถ้าเกิดชื่อเต็มๆเขาเรียกว่าหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย
อืม
หลักฐานเนี้ยมีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อประโยชน์ของเราล้วนๆเลยนะ
ของผู้รับผู้ผู้มีเงินได้นะไม่ใช่ของผู้จ่ายนะของเรา
จะได้ ใช่ ของเราเลยเพราะเราจะได้รู้ว่าเราอ่ะมีรายได้เท่าไหร่ถูกหักภาษีไปเท่าไหร่เวลากรอกมันจะได้ถูกเพราะข้อมูลชุดเนี้ยคนที่มีมีสามคน
อืม อืม ครับ
หนึ่งคือคนจ่ายเงินให้เรา
ครับ
สองคือตัวเรา
คือซึ่งเป็นผู้รับเงิน
สาม ใช่สามคือสรรพากร
ฮะ
สุดท้ายเนี่ยครับมันจะเหมือนตรวจข้อสอบ
อืม
เพราะว่าข้อมูลพอมันมีอยู่เก็บไว้สามที่เนี่ยเวลาเรายื่นภาษีไปเนี่ยปัญหาอยู่นี้ถ้าเรายื่นไปแล้วเนี่ยครับแล้วเราจ่ายภาษีไม่ไม่ครบ
อืม
มันขาดเนี่ยเขาทวงเราแน่นอน
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งครับอันนี้เป็นด้านที่ดีถ้าหากว่าเรากรอกไปแล้วเนี่ยครับแล้วเรารู้ว่าเราต้องขอคืนเท่าไหร่เราจะได้มีหลักฐานไปยันกับเขาไง
อืม
คุณผมโดนหักเท่านี้หลักฐานผมอยู่เท่านี้
ฮ่า
จะได้ไปยันกับสรรพากรได้เราจะได้ขอคืนเงินของเราที่เราควรจะได้กลับมา
ครับ แต่ยังไงก็ตามบางคนบอกว่าไม่ชอบเก็บเอกสารแต่ที่สุดมันเป็นประโยชน์กับตัวเรานะ
ถูกต้องประโยชน์ของเราทั้งหมดเลยครับ
อืม
ใช่ดังนั้นต้องเก็บ
เมื่อสักครู่เราพูดถึงเงินก้อนแรกนะคือเงินได้เข้ามาครับจะได้ยินอีกคำหนึ่งคูณกันมาเสร็จปั๊บเรามีสิทธิ์ในการที่จะหักลดหย่อน
อ่า
ก็ทำให้ตัวเงินฐานภาษีเราที่จะเอาไปจ่ายเนี่ย มันก็ยุบลงไปด้วย
ใช่
ลดหย่อนที่ว่าถึงได้ยินมาบ่อยครั้งนะมันคืออะไรครับ
ใช่ โอเคครับปกติเนี่ยครับเราจะชอบเข้าใจผิดกันจำนวนมากเหมือนกันว่าเวลาเราได้เงินเดือนเท่าไหร่ปุ๊บเอาไปจ่ายภาษีเลย
อ่าครับ
อันนี้อันนี้ไม่จริงจริงๆแล้วจะมีสูตรก็คือว่าเราเอาเงินได้อย่างเงินเดือนเนาะตั้งไว้ก่อนแล้วก็หักต้นทุนค่าใช้จ่ายของเรา
ไม่ใช่นะ ครับ อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นค่าแรงเนี่ยเขาบอกว่าปีหนึ่งสูงสุดคือปีละแสน
ค่าแรงปีละแสนอ่ะ
อ่าอ่าต้นทุนค่าแรงเราค่าเหนื่อยแล้วนะเขาให้ปีละแสนแล้วก็ไปหักพวกลดหย่อนซึ่งรายการลดหย่อนในประเทศไทยมันก็มีอยู่หลายรายการมากประมาณสักยี่สิบรายการได้ในปีปัจจุบัน
อืมอืม อืมอืม ครับ
อ่าไอ้ค่าลดหย่อนก็คือหมายถึงสิทธิประโยชน์ที่กฎหมายเขามอบให้
อือฮึ
โดยที่ไม่เกี่ยงว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรแต่เขาเห็นว่าคุณมีภาระดังต่อไปนี้เขาก็เลยอนุญาตให้คุณเนี่ยเสียภาษีถูกลงเพื่อ
อืมอืม อ๋อ นึกออกละ
เพื่อบรรเทาภาระที่เกิดขึ้นจากชีวิตคุณ
เพราะคุณมีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต
ถูกต้อง
ของคุณอยู่แล้วมันจะเป็นการดูแลบุตรภรรยาถ้าเป็นลูกกตัญญูก็
ใช่
ให้พ่อแม่แบบนี้เป็นต้นอ๋อนี่คือนี่คือคำว่าลดหย่อนไปด้วยนะฮะ
พ่อแม่นะอ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ครับมาถึงในแง่ของคำว่าการลดหย่อนกันบ้าง
ครับ
รายการลดหย่อนนะครับในกลุ่มเงินออมและเงินลงทุน
อ่า
อ่ะ ผมเคยได้ยินบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีบางส่วนที่เราเงินของเราไปลงทุน
ครับ
เราก็สามารถที่จะเอาเงินที่เราไปซื้อเนี่ย
อ่า
ไปหักรายได้ของเราทั้งก้อนได้
อ่าใช่
ในหมวดหมู่นี้มีส่วนไหนบ้างครับดร
ครับผมก็ถ้าเกิดทำงานประจำผมว่าจะเจออยู่สองตัวหลักๆตัวแรกก่อนผมว่าเจอกันเยอะมากคือประกันสังคม
อืม อืม
ประกันสังคมเนี่ยครับก็คือเป็นเงินที่นายจ้างสมทบให้เราด้วยเนาะแล้วเราก็สมทบเข้ากองด้วยเหมือนกันไอ้เงินที่เราถูกหักประกันสังคมแต่ละเดือนเนี่ยอันนี้ลดหย่อนภาษีได้
อืม ครับ อือฮึ
อ่าตัวที่สองครับถ้าเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยโตขึ้นมาหน่อยมีความมั่นคงขึ้นมาหน่อยก็จะมีเขาเรียกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ Provident Fund
Provident Fund อืม
ถูกต้อง Provident Fund เนี่ยครับเราเราเป็นคนบอกเนาะว่าเออจะขอหัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์สิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ว่าสูงสุดคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนหักเท่าไหร่ลดหย่อนได้เท่านั้นเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือสิทธิ์ที่เราสามารถบอกนายจ้างว่าเออฉันอยากหักเท่านี้นะบลจที่เขาดูแลไอ้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเราก็จะไปดำเนินการให้แล้วก็สามารถไปหักลดหย่อนได้เช่นเดียวกัน
อืม
อันนั้นคือเป็นภาคที่เป็นเรียกว่าเป็นภาคบังคับแล้วกันเนาะ
อืม
จะมากจะน้อยก็ว่าไปแต่ว่ามันจะมีอีกสองตัว
อืม
ที่เขาเรียกว่าเป็นภาคสมัครใจ
อ่า
สมัครใจคือหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะไปลดหย่อนภาษีด้วยตัวเองเพราะว่าเรามีเงินเหลือเราอยากมีเงินออมเพิ่มเพื่อประหยัดภาษีก็สามารถทำได้ก็คือ RMF กับ SSF
ก็คือบรรดากองทุนที่เราเคยได้ยินนี่นะ
ถูกต้องครับ
อืมนะฮะอ่ะทีนี้พอมาถึงแบบนี้บางคนก็งงบอกว่า SSF ก็มี RMF ก็มีเอ๊ะแล้วสมมติเราจะเลือกตัวเราเองเนี่ยด้วยการเอาการประหยัดภาษีเป็นที่ตั้งผมใช้คำนี้นะไม่ใช่เรื่องผลตอบแทนนะ
อ่าโอเคเอาเรื่องนี้ก่อนนะ อ่า
ผลิตภัณฑ์ไหนครับที่ดรมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องการบริหารจัดการภาษี
โอเคเอ่อก่อนจะบอกว่าไหนดีเราควรจะรู้ก่อนนะว่าแต่ละแต่ละอันเป็นยังไงบ้างนะครับเอ่อ
อืม
RMF นะครับหลักการเนี่ยเขาเขาเรียกว่ากองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ
ครับ
นะครับทั้งสองอย่างกับ SSF เนี่ยเขาเรียกว่ากองทุนรวมเพื่อการออม
อืม
ทั้งสองอย่างนี้มีความตั้งใจเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเป็นการออมเพื่อเกษียณเป็นการออมระยะยาวคือไม่ใช่ออมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาออกอะ
อืม อืมอืมอืม
ยออมพวกนี้คือออมยาว RMF เนี่ยครับถ้าเป็นเรื่องของสิทธิ์ลดหย่อนเนี่ยสิทธิ์ลดหย่อนเขาให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ของเรา นะครับเรามีเงินได้เท่าไหร่ปุ๊บคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนั่นคือเพดานสิทธิ์แต่ว่าเพดานสิทธิ์แต่ว่าสูงสุดคือไม่เกิน
เพดานสิทธิ์
ห้าแสน บาท
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทเยอะอยู่นะครึ่งล้านเนี่ย
อืมอืม
ส่วนถ้าเป็น SSF เนี่ยครับจะใช้ได้เนี่ยก็ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ต้องเสียภาษีเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ว่าสูงสุดเนี่ยคือ สองแสน บาท นะครับแล้วจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ
อืม
RMF ยังใช้ไม่เต็มสิทธิ์นะ
ครับ
อ่าดังนั้นคือถ้า RMF ใช้เต็ม ห้าแสน แล้วเนี่ย SSF จะใช้ไม่ได้นะครับ ใช่แต่ทีนี้ก็จะมีเงื่อนไขอีกอันนึงที่ที่ควรจะทราบเหมือนกันก็คือว่าระยะเวลาในการถือเนี่ยครับสองอันเนี้ยไม่เท่ากัน
อ๋อ ครับ
RMF เนี่ยครับถ้าเข้าแล้วนะแล้วจะออกนะครับอีกทีเนี่ยคืออายุ ห้าสิบห้า
คือชื่อมันก็บอกว่า retirement
retirement
เพราะนั้นก็ต้องไปเกือบเกือบที่อายุเกษียณคือห้าสิบห้าแล้ว
ห้าสิบห้า
ติ้งต่างอะติ้งต่างผมเริ่มซื้ออายุสามสิบเจ็ด
ครับ
ก็ต้องไปประมาณสิบแปดปี
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
แต่ในขณะที่ถ้าเป็น SSF เนี่ยครับสิบ
อืม
ปี
อืม
สิบ ปี ระยะเวลาในการถือก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสตาร์ตตอนไหน
อืมอืมอืม
ถ้าคุณสตาร์ตตอน สี่สิบห้า ผมบอกเลยไม่ต่างกัน เพราะเดี๋ยวสิบปีถอนได้ทั้งคู่ใช่
เพราะว่าไปจบห้าห้าก็เหมือนกัน
มันจบ ห้าสิบห้า ทั้งคู่ แต่ถ้าหากว่าอายุคุณต่ำกว่า สี่สิบห้า
อืม
อันเนี้ยถ้าในมุมของการเอาเงินออกอ่ะ ผมจะมองว่าถือสั้นแล้วเอาออกได้เร็วจะดีกว่า เพราะว่ามันเวียนเทียนกันได้
นึกออกแล้วคุณมีความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการสภาพคล่องอยู่
ใช่ใช่ไม่ต้องขังเงินไว้นาน สมมติว่า สิบ ปีปุ๊บคุณถอนออกมา ถอนมาปุ๊บไม่ต้องเสียภาษีนะเอ่อขายไม่ต้องเสียภาษีถ้ามีกำไร
อืม
เอาเงินเนี้ยวนกลับไปซื้อใหม่
อ๋อไปทำรอบอีกรอบหนึ่ง
เอาไปทำอีกรอบหนึ่งสามารถทำได้ ในขณะที่ RMF เนี่ยคุณทำรอบทีคือนู่นเลยตอน ห้าสิบห้าก็จะไกลกว่า
ห้าสิบห้า
แต่ถ้าหากว่าคุณอายุมากกว่า สี่สิบห้า ถ้าอายุมากกว่า สี่สิบห้า ผมจะเชียร์ไปทาง RMF มากกว่าเพราะเพราะว่าสมมติว่าคุณอายุ
อืม
ห้าสิบ คุณถืออีกห้าปีคุณถอนได้เลย
นึกออกละ
อ่าแต่ในขณะที่คุณซื้อตอน ห้าสิบ ถ้าเป็น SSF เนี่ย หกสิบ กว่าจะถอนได้
ก็สิบปี
รอบมันก็จะสั้นกว่า
โอ้โหดรเป็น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 แนวคิดที่ทำให้เรามีหลักคิดเนาะ
ครับ ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ไหนเหมาะกับเรากันด้วย
ใช่ เพราะพวกเรื่องผลตอบแทนเนี่ยผมว่าแต่ละกองมันมีมันมีความมันมีความแตกต่างของมันอยู่แล้ว ก็ศึกษาได้ความเสี่ยงสูงกลางต่ำ
อืมอืม
แต่เรื่องนี้ที่ต้องจำก็คือว่าถ้าคุณอยากได้ปันผล RMF ไม่ให้ปันผล
RMF ไม่ให้ปันผล
นโยบายตามกฎหมายครับ กฎหมายไม่อนุญาตให้ RMF จ่ายปันผลได้ถ้าคุณอยากได้ปันผลจริงๆ
อืมอืม
SSF เนี่ยจะเป็นตัวที่จ่ายปันผลให้คุณได้
อ่า
ครับ
อย่างน้อยก็เป็นหลักคิดนะครับเราจะได้เลือกว่าตกลงแล้วอันไหนที่จะเหมาะกับเราด้วย
ใช่ครับ
ท่านที่กำลังฟัง podcast ของเราอยู่ในเวลานี้
ครับ
คงตั้งคำถามว่าเรายังไม่ถึงวัยที่เราจะต้อง มีเงินได้ว่าไงยังไม่ต้องยื่นแบบยังไม่ต้องจ่ายภาษี
เออ ครับ
แต่น้องๆพวกนี้วันหนึ่งเขาก็ต้องเจอนะครับ
ถูกต้อง
ข้อแนะนำให้กับเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเขายังไม่ได้เข้าสู่ตัวระบบภาษี
ครับ ครับ
และเตรียมการที่จะต้องเข้าในอนาคต
ครับ
อาจารย์มิกมีข้อแนะนำส่วนนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ คือผมก็เจอเด็กจบใหม่หลายคนเหมือนกัน
อืม
ต้องบอกว่าตอนที่เราเรียนเนี่ย สมัยเรียนปริญญาตรีเนี่ย น้อยมากนะที่เราจะมารู้จักเรื่องภาษี
อืม
รู้จักทีคือตอนนู้นเลยเริ่มงานปีแรก
ครับ
พอเริ่มงานปีแรกปุ๊บเนี่ยครับ พอเจอเรื่องภาษีทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่ ส่วนใหญ่อาศัยถามรุ่นพี่
อืม
ถาม เอช อาร์ ไปถามบัญชีก็ว่าไป
อ่าใช่
อ่า จะเป็นแนวนั้นคือเรียกว่าครูพักลักจำเนาะ
อืมฮึ
เอ่อ เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะว่าคุณกำลังจะเริ่มศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วบางคน
อืม
แต่ก็มีบางคนเหมือนกันบอกว่าไว้ก่อนรายได้น้อยอยู่ยังไม่ต้องสนใจ จะบอกว่างี้ครับ มันไม่ได้จริงเป็นอย่างนั้นทุกครั้ง ด้วยสองปัจจัย ปัจจัยแรกก่อน ถ้ารายได้คุณถึงเกณฑ์จะต้องจ่ายภาษี
อืม
นะครับ คุณจะถูกหักภาษีในที่จ่าย
อืมฮึ
ซึ่งถ้าหากว่าคุณศึกษาข้อกฎหมายดีๆ ถ้าคุณยื่นภาษีคุณอาจจะได้เงินคืนก็ได้
อืม
คืออย่าไปคิดเรื่องจ่ายอย่างเดียวคิดด้วยว่าถ้าเราวางแผนเป็นมันทวงตังค์คืนได้
ครับ ชอบจังถ้าเราวางแผนเป็น
ใช่
เราก็ได้เงินกลับมาด้วย
ใช่ แต่ถ้าคุณปล่อยผ่านไป มันไปเลยนะครับ
ไปแล้วไปเลย
เพราะคุณต้องเข้าใจด้วยนะสรรพากรไม่มานั่งโทรหานะน้องน้องน้องไอ้เงินเนี่ยค่าคืนภาษีเนี่ยสองหมื่นน้องไม่ไม่เอาหรอเงินตั้งเยอะ
อืมอืม
มันไม่มีไม่มีนะ
ก็จะเป็นตกเป็นของรัฐไปเลย
สามปีคุณมีเวลาทวงสามปี
อืม
ถ้าเลยสามปี
มีกรอบเวลาสามปีนะ
สามปีถ้าสามปีเลยไปเนี่ยคุณไม่ทวงนี่คือจบเลย
อืม
อันนั้นอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งกับปัจจัยที่สองคือไงครับผมเชื่อว่าวันนี้คุณเป็นเด็กจบใหม่แต่คุณคงเป็นเด็กจบใหม่ไม่เกินปีหรอก
อืมอืมอืม
ผ่านไปสองปีสามปีคุณก็ต้องเป็นคนที่ประสบการณ์มากขึ้นเมื่อประสบการณ์มากขึ้นรายได้คุณก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยการที่คุณทำความเข้าใจเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้ว่าในอนาคตอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่มีใครหรอกคิดว่าจะรับเงินเดือนหมื่นห้าไปตลอดชีวิต
อืมอืม อืมอืม
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้องเติบโตขึ้นมีรายได้ที่มากขึ้นประเด็นคือเมื่อคุณมีรายได้มากขึ้นปุ๊บแล้วคุณเพิ่งมาวางแผนที่หลังเนี่ยคุณจะเริ่มถามตัวเองว่าตอนนั้นฉันทำอะไรอยู่
อืม
เออซึ่งอันนี้มันจะเป็นค่าเสียโอกาสที่มันเกิดขึ้นแทนที่ถ้าคุณจะวางแผนแต่แรกวางแผนเพราะคุณมีความรู้ความเข้าใจก่อนถึงเวลาปุ๊บคุณมีความพร้อมในการรับมือถึงเวลานั้นน่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกขอบคุณตัวเองที่คุณเนี่ยวางแผนภาษีได้ดีซะจนคุณมีเงินเหลือแล้วไปทำเรื่องอื่นๆที่สำคัญกว่าในชีวิตได้
สิ่งที่ดรพูดทำให้ผมนึกถึงคำว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้
<laughs> ดูงี้จริงครับ
นะฮะ หลายคนจะมาตระหนักเอาตอนที่ว่ามีความจำเป็นมาจ่อละ แต่จริงๆแล้วตอนที่เรายังเด็กเราอาจจะยังไม่เริ่มต้นมีเงินได้ก็ได้มีเวลาศึกษาไว้นะครับเพราะมันเป็นประโยชน์เพราะเป็นความรู้ที่เรียนรู้หนึ่งครั้งใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะ
ถูกต้อง
แล้วมันเป็นประโยชน์กับท่านด้วยนะดรมิกนะ
ใช่ครับ
นะฮะ ผมอยากให้ดรมิกทิ้งท้ายในตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นการคุยกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้และยังมีความหวาดกลัวกับเรื่องการเข้าระบบภาษี
ครับ
และมีความเรื่องภาษีมีแต่เอาเงินออกจากตัวเราไปเรื่อยๆนะ
ครับ คือต้องบอกงี้ครับว่าผมว่าเราจะกลัวเรื่องภาษีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะบทลงโทษมันรุนแรงมากเนาะแต่ว่าประเด็นอยู่นี้ครับว่าถ้าเรากลัวต่อไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
เราก็จะไม่รู้มันต่อไปเรื่อยๆแต่ในวันหนึ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยศึกษา ผมเชื่อว่า เราเคยขับรถไม่เป็น
อืม
เอ่อคนเราเคยใช้คอมไม่เป็นเราเคยใช้สมาร์ทโฟนไม่เป็นแต่พอเราเป็นปุ๊บเราคล่องเลยถูกไหม
อ่าฮะ อ๋อ
เออเราขับรถ
และใช้ประโยชน์จากมันได้อีกนะ
เราใช้ประโยชน์จากมันได้สารพัดเหมือนกันครับถ้าวันนี้เราไม่เราไม่ค่อยคล่องเรื่องภาษีไม่เป็นไรครับนึกซะว่าเรากำลังหัดขับรถค่อยๆศึกษาไปทีละชิ้นสองชิ้นสามชิ้นว่าไปในวันที่คุณเข้าใจภาษีและคุณคล่องปุ๊บนะคราวนี้คุณโปรคุณเซียนเนี่ยคุณวางแผนภาษีตัวเองได้แล้วไม่ใช่แค่นั้นคุณวางแผนภาษีให้คนรอบข้างคุณได้ด้วย
อืม โอ้โห อืม
มันเป็นประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด
ครับ เป็นอีกหนึ่งอาวุธในชีวิตเลยนะ
ถูกต้อง
และถ้าคุณไม่เรียนรู้อย่างไรก็ตามในชีวิตคุณจะต้องถูกความจำเป็นบีบรัดให้เรียนรู้อยู่ดี
ถูกต้องครับ
วันนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับยังไงก็ตามนะครับย้ำนะครับว่าท่านที่ชมอยู่ตอนนี้อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องยากทุกอย่างดรมิกพูดมาแล้ว
ครับผม ครับ
ครั้งหนึ่งเราเคยไม่เป็นแต่เราก็สามารถทำให้มันเป็นได้ทุกอย่างที่สุดมันก็เป็นประโยชน์กับเราด้วยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพรวมที่เราได้พูดคุยนะครับคลี่ประเด็นที่ยากๆให้มันง่ายขึ้นกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดรยุทธนาศรีสวัสดิ์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มิกมากนะครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
และอย่าลืมนะครับท่านสามารถที่จะติดตามรายการของเราได้นะครับกรุงศรีเพลินเพลิน podcast เรื่องเงินย่อยง่ายนะครับและท่านสามารถที่จะติดตามฟังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆ YouTube Apple Podcast SoundCloud Spotify แล้วก็เว็บไซต์กรุงศรี ดอท คอม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่สำหรับสิ่งน่าสนใจในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เรื่องเงินย่อยง่าย เข้าใจได้ แบบเพลินๆ กรุงศรีเพลินๆ เรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินๆ